คำกล่าวบูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับไฟกิเลสไฟทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ฮู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้นว่าครั้งที่สอง ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้นว่าครั้งที่สอง ข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้นว่าครั้งที่สอง ข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้นว่าครั้งที่สาม ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้นว่าครั้งที่สาม ข้าพเจ้าถือเอา พระธรรมเป็นสรณะ ตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แม้นว่าครั้งที่สาม ข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ อิทะตถาคโตโลเกอุปัสสติ พระตถาคตเกิดขึ้นในโลกนี้ อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจารณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้ฮู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสะธรรมสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างบ่มีไผยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธเป็นผู้ฮู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โสอิมังโลกังสะเทวกังสะมาระกังสะพรหมกัง สัสสะมณพรามณิงปสังสะ เทวมนุสสัง สายังอาภิญญาสัสสิกัตตวาปเวเทติ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้ง ด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มาร พรหม และหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย โสธัมมังเทเสติ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นทรงแสดงธรรม อาทิกัลยาณัง งามในเบื้องต้น มัชเสกัลยาณัง งามในท่ามกลาง ปริโยสานะกัลยาณัง งามในที่สุด สัทธัง สะพยัญชนะ เกวละปริปุณณัง ปริสุทธัง พรหมจริยังปกาเสติ ทรงประกาศพรหมจรรย์ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทางอัฏฐะ พร้อมทางพยัญชนะดังนี้ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติต้องเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ และให้ผลได้บ่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาเบิ่งเถิน โอปะนะยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ เป็นสิ่งที่ผู้ฮู้ก็ฮู้ได้เฉพาะตนดังนี้ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติหูธรรม เป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสะยุคานิอัฏฐปุริสะปุคลา คู่แห่งบุรุษสีคู่ นับเพียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักขิณาทาน อัญสลิกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญสลี อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกบ่มีหนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้